สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารไทยในวรรณคดีฟังฟินชิมเพลินครับ
อาหารไทยในวรรณคดีฟังฟินชิมเพลินค่ะ
รายการที่จะพาทุกคนไปฟังฟิน
และชิมเพลินกับอาหารไทยที่อยู่ในวรรณคดีค่ะ
หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราพาเพื่อนๆไปฟังฟินกับเมนูทอดมันกุ้งไปแล้ว วันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆมาลงมือทำแล้วก็ชิมเพลินไปกับเมนูทอดมันกุ้งครับ ซึ่งทอดมันกุ้งโบราณที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ ปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนพลายแก้วถูกเกณฑ์ทัพครับ ความว่าฝ่ายว่าสายทองกับพระคนทำสำรับสับสนทอดมันกุ้งพริกข่าตะไคร้ใส่ปรุง แกงอ่อมหอมฟุ้งทั้งต้มยำครับ
อุบะจำได้ด้วยเหลือเชื่อมากค่ะ
จดไว้ตรงนู้น
<laughs> ว่าแล้วค่ะ ซึ่งทอดมันกุ้งโบราณนะคะ ไม่เหมือนกับทอดมันกุ้งสมัยนี้ ตรงที่ไม่ได้ใส่พริกแกงค่ะ แต่จะเป็นกุ้งเน้นๆเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้ไม่ได้มีจดไว้นะคะ
แล้วทอดมันกุ้งสูตรโบราณที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
แน่นอนว่าจิจี้จำได้ค่ะ วัตถุดิบในการทำทอดมันกุ้งมีดังนี้เลยค่ะ เนื้อกุ้งค่ะ กระเทียมค่ะ รากผักชีค่ะ พริกไทยขาวค่ะ เกลือสมุทรค่ะ มันกุ้งค่ะ และน้ำมันหมู ในกรณีที่ไม่มีเราสามารถใช้น้ำมันพืชได้ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการโขลกสามเกลอครับ
หลังจากที่ได้สามเกลอแล้ว เราจะใส่เนื้อกุ้งสับและเกลือลงไปค่ะ หลังจากที่เนื้อกุ้งของเราได้ที่เด้งประหนึ่งกุ้งเด้งแล้ว ได้เวลาที่จะตักขึ้นมาปั้นเป็นทอดมันกุ้งแล้วค่ะ ตักค่ะ ได้เวลามาปั้นทอดมันกุ้งกันแล้วค่ะ โดยที่เราจะใช้น้ำมันหมูทาบริเวณฝ่ามือเพื่อไม่ให้ทอดมันกุ้งติดมือค่ะ แต่ในกรณีที่ไม่มีน้ำมันหมู เราสามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้ค่ะ ทาไปเลยค่ะ
ทำยังไงครับ หลังจากที่เราปั้นทอดมันกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปทอดในไฟกลางครับ ไปเลยครับ
ยังไม่สุกแต่น่ากินแล้วค่ะ
ขั้นต่อไปเอามันกุ้งจากหัวกุ้งที่แยกไว้ลงไปเคี่ยวในกระทะ จากนั้นเอาทอดมันกุ้งที่เราทอดเสร็จแล้วลงไปคลุกในมันกุ้งครับ เมื่อเสร็จแล้วจัดใส่จานยกเสิร์ฟได้เลยครับ
ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ ง ทีนี้ก็ถึงเวลาชิมเพลินกันแล้วค่ะ ไป
ครับ อืม
งง
อร่อยมากเลยครับ
เห็นไหมคะทุกคน อาหารไทยสูตรโบราณเนี่ยทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆเองก็สามารถนำไปทำกินกันที่บ้านได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับ ในครั้งหน้านะครับ เราจะพาไปฟังฟินและก็ชิมเพลินกับเมนูอะไรนั้น เพื่อนๆต้องติดตามรายการอาหารไทยในวรรณคดี ฟังฟินชิมเพลิน ฝากกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับ
นอกจากนี้อย่าลืมติดตามพวกเราทางเพจ Facebook Instagram และ TikTok ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ รายการอาหารไทยในวรรณคดีฟังฟินชิมเพลิน สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ